สโมสรโรตารีหมากแข้งมอบทุนการศึกษาครั้งที่ 11 ประจำปี 2567 ที่หอประชุมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรธานี สโมสรโรตารีหมากแข้งอุดรธานี จัดพิธีมอบทุนการศึกษาครั้งที่ 11 ประจำปี 2567 โดยมีอดีตนายกวัชราภรณ์พาน้อย กล่าววัตถุประสงค์การจัดโครงการ มีนายกธัญรัตน์เปรมอนันต์กล่าวเปิดงาน ซึ่งได้รับเกียรติจากอดีตผู้ว่าการภาควิโรจน์พิพัฒน์ชัยสุริ อดีตผู้ว่าการภาค 3340 โรตารี่สากล กล่าวชื่นชมแสดงความยินดี และให้กำลังใจนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ โครงการนี้เกิดจากแรงบันดาลใจของคุณอาเชอร์ สมาชิกชาวฝรั่งเศส ที่ต้องการจะอุปถัมภ์ให้ทุนการศึกษาต่อเนื่องแก่นักเรียนจำนวน 5 ทุน ซึ่งตรงกับแนวความคิดของอดีตนายกวัชราภรณ์พาน้อย ที่บอกว่าการศึกษาสามารถเปลี่ยนอนาคตให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน จึงอยากจะแบ่งปันโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยปีนี้มีผู้เข้ารับทุนจำนวน 63 คน เป็นนักศึกษาในระดับปริญญาตรี 15 ทุน ส่วนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 89 ทุน ทุนละ 5,000 บาท ใช้เงินในการสนับสนุนอยู่ที่ 240,000 บาท ส่วนทุนปริญญาตรีทั้งปีอยู่ที่ 678,600 บาท พร้อมมอบถุงรักสร้างแรงบันดาลใจอยู่ที่ 48,000 บาท รวมเงินที่ให้บริจาคสนับสนุนปีนี้ทั้งหมด 966,600 บาท
ดังนั้น คนเหล่านี้ที่รวมกันก็เป็นนักธุรกิจกับนักวิชาชีพที่พวกเราได้ร่วมกันทำเพื่อทำให้สังคมดีขึ้นทำให้น้องๆที่ต้องการเรียนให้สูงขึ้นแต่ก็ยังขาดดังนั้นการศึกษาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้คนเนี่ยมีความยากนะครับดังนั้นผมยังมองว่าเด็กประเทศไทยเนี่ยใน
ต้องนะครับนับหนึ่งสองอีกทีหนึ่งนะครับ นับหนึ่ง ค้างไว้ครับค้างไว้ครับหนึ่งสองสามขออีกทีหนึ่งนะครับ one two three again one two หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ สองสามทีหนึ่งครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ